สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้อยู่กับเซลตุ้ยเช่นเคยนะครับผมนะครับ วันนี้เดี๋ยวเซลตุ้ยจะพามาดูรถนะครับ ก็มันจะเป็นในรุ่นส่วนของตัวยกสูงนะครับ ในรุ่น สองประตูหรือว่าแคปเปิดได้นะครับ ก็มันจะมีรถ ให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ วันนี้เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงิน ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะครับสำหรับตัวยกสูงในเกรด LDA นะครับสองประตูนะครับ Hilander สองประตูตัวยกสูง นะครับ แล้วถ้าเป็นสีขาวธรรมดานะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน บาทนะครับ ราคาจะถูกกว่าถ้าเป็นตัวแคปในรุ่นของตัวสีขาวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในแคปตัวยกสูงนะครับ จะไม่มีสีขาวมุกนะครับ จะเป็นแค่สีขาวธรรมดานะครับ หรือว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินเทาแดมโบสีดำนะครับ พวกนี้นะนะครับ ก็จะเพิ่ม เจ็ดพัน นะครับ ในรุ่นของตัว สอง ประตู Hilander นะครับ ตัวยกสูงนะครับ ถ้ายกเว้นจากสีขาวจะเพิ่มนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนจะไปดูนะครับ ฝากเหมือนเดิมครับ กดไลค์หนึ่งไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามบนช่องของ YouTube เซลตุ้ยด้วยนะครับ แล้วก็ในเพจ Facebook นะครับ ใครที่จะทักมาทักได้เลย หรือว่าจะคอมเมนต์ สอบถามต่างๆนะครับ ไว้ในช่อง YouTube ก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก สาม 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 ศูนย์ นะครับเซลตุ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับตีเทิร์นรถเก่าทุกรุ่นนะครับ ใครที่จะปรึกษา ปรึกษาได้ฟรีครับ ไม่คิดค่าบริการ <laughs> นะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่า ไปเลย นี่มาแล้วครับผม นี่ผมพาไปดูนะครับ นี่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  มันจะเป็นในรุ่นของตัว Hilander นะครับ ก็คือแคปสามารถเปิดได้ แคปเปิดกว้างนะครับ เป็นในรุ่น สอง ประตูนะครับ ตัวยกสูงนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่สอบถามกันเข้ามาอยากจะได้ โอ้โหทำไมแสงตกกระทบเป็นแบบนี้ พี่ยา ฝากเปิดไฟหน่อยสิ แสงไม่สวย แสงไม่สวย เดี๋ยวฝาก ใช่ มันลูกค้าจะมองไม่ออก นี่ให้ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ เซลยานะครับ เปิดไฟให้แล้ว นี่เงาแวบเลยทีนี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราพามาดูดีกว่านะครับสำหรับในรุ่นนี้จะได้เป็นส่วนของกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ ให้ไปสองลูกนะครับ สามารถกด ล็อกรถได้แล้วก็ปลดล็อกรถได้นะครับ แต่ว่าในรุ่นของ LDA จะยังไม่มีสัญญาณการขโมยนะครับผมแต่ยังไม่มีสัญญาณการขโมยนะครับ ในรุ่นที่จะมีสัญญาณการขโมยจะเป็นในรุ่นของเกรดตัว Z นะครับอ่าที่ตัวสูงต่อจากนี้ขึ้นไปนะครับอ่ากุญแจให้มาสองลูกแบบนี้นะครับนี่ดูไว้ดูไว้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูดีกว่าว่าด้านหน้านะครับ ความสวยงามนะครับ กระจังหน้าหรือไฟหน้าจะเป็นแบบไหนนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันเลย นะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ กระจังหน้าก็เหมือนเดิมครับ ชุบโครเมียมสวยๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ชุบโครเมียมไม่มีลอกครับสวยๆแบบนี้เห็นไหมนี่ เห็นไหมครับ สวยจัดเลย นะครับ หน้าตาก็จะเป็นเขี้ยวสองชั้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ บาย แอล อี ดี นะครับผมก็คือมีไฟสองอันอยู่ในโคมมันเดียวกันนะครับ ไฟหน้าก็เหมือนเดิมครับ จะเป็นไฟหน้าลำแสงสีขาว ให้ความสว่างแล้วก็กว้างแล้วก็ส่องได้ไกลนะครับ ไม่แสบตาเพื่อนร่วมทางด้วยตัวนี้นะครับ ก็ปรับไฟหน้าสูงต่ำได้ถึง สี่ ระดับนะครับ แล้วก็ส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ก็มีมาให้ตรงนี้เป็นสีส้มเป็นหลอดนะครับ แล้วด้านล่างลงมาก็จะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่า เป็นไฟตัดหมอกเห็นไหม แต่ไฟตัดหมอกตัวนี้เป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับ ยังไม่ได้เป็น แอล อี ดี เนาะ ถ้าเป็น แอล อี ดี จะเป็นในรุ่นของเกรดตัว Z นะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ เนี่ยสวยๆแบบนี้เลย เห็นไหมครับ สีบรอนซ์เงิน เป็นสีที่ผมว่านะ ที่ผมชอบเลยแหละ ผมคิดว่ามันดูแลแล้วก็ทำความสะอาดง่ายมากนะครับ แล้วมันยังดูสวย แล้วยังสดใส แบบดูใหม่เสมอนะครับเนาะ อ่า เดี๋ยวไปดูตรงต่อมานะครับ เป็นก้านปัดน้ำฝนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นก้านแบบธรรมดานะครับ มีปุ่มฉีดน้ำจากใต้ฝากระโปรงนะครับ กระจกอันนี้ก็ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ ก็จะมาประมาณใสๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นรุ่นตัวยกสูงนะครับ ดูยังไงจะเป็นตัวยกสูงคือหนึ่งจะมีคำว่า Hilander นะครับผม แล้วก็ส่วนตัวยกสูงก็จะมีบันไดข้างมาให้จากโรงงานแบบนี้นะครับ แต่ว่าบางคนจะเอาตัวเตี้ยไปใส่บันไดข้างก็ใส่ได้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านด้านล้อส่วนของขอบล้อในรุ่นของ แอล ดี เอ ตัวยกสูงนะครับ รุ่นนี้นะครับ แอ ล ดี เอ ตัวยกสูง ขอบล้อจะเป็นในรุ่นของขอบ สิบเจ็ด เนี่ยครับ แอ ล ดี เอ ลายล้อแม็กจะเป็นแบบนี้นะครับ ในรุ่นของตัวยกสูงนะนะครับ ลายล้อแม็กก็จะเป็นก้านสีบรอนซ์นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นครีบแล้วก็ตัดเหมือนใบพัดนะครับ ออกแบบมาให้เป็น เขาเรียกว่าอะไร aerodynamic นะครับ ลดแรงต้านของลมแล้วก็ให้ลมระบายได้ดีนะครับ แล้วก้านแบบนี้ผมบอกเลย มันดูแลทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับ สีบรอนซ์แบบนี้นะครับ น็อตเดิมจากโรงงานครับ หกรูชุบโครเมียมนะครับ ดุมล้อจะเป็นสีดำแดงอีสุนะครับ สวยๆนะครับ ยางนอกจะเป็นยางของ Bridgestone นะครับ เป็นยาง Bridgestone ขนาดจะเป็น สองห้าห้า นะครับ หกสิบห้า นะครับ ถ้าเป็นในรุ่นของตัว แอล ดี เอ ตัวยกสูงเนี่ยนะครับ ขอบ สิบเจ็ด เนี่ยก็จะเป็น สองห้าห้า หกสิบห้า นะครับ ลายยางก็เป็นแบบนี้ไม่ดังนะครับ มีงานรับประกันนะครับ มาให้จากศูนย์ของเราเลย ถ้าเป็นล้อตรงเนี้ยนะครับ รับประกันจากโรงงานเลยนะครับ นี่สวยๆนะครับ เรามีรับประกันยางให้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูภายในดีกว่าว่าจะมีความสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม นี่นี่เนี่ย ถ้าเป็นตัวยกสูง ตัวมือเปิดจะชุบโครเมียมอย่างดีนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูที่เขาบอกว่าแคปเปิดได้ อุ้ย ล็อกรถ นี่ โอ้โห โอ้โห จะเปิดแคปก่อน โอ้โห นี่ครับ ที่บอกว่าแคปเปิดได้ มันเปิดได้จริง เห็นไหม เห็นป่ะ เห็นป่ะ เนี่ยครับ กว้างเลยนะครับ ที่บอกว่าแคปเปิดได้ เปิดกว้าง นะครับ สวยๆเลย เนี่ยครับ มันจะเปิดกว้างในขนาดนี้เลยนะครับ หลายคนบอกว่าแคป มันขึ้นลงสะดวกไหม ผมก็บอกว่ามันถามว่าขึ้นลงสะดวกไหม มันก็ขึ้นลงไม่เท่าสะดวกเท่าสี่ประตูนะครับ แต่ว่าถามสำหรับคนที่จะต้องใช้แคปจริงๆในการค้าขายหรือการเกษตร อ่านะครับ สะดวกสบายครับ เปิดออกได้กว้างก็ขึ้นง่ายแล้วก็ปิดนะครับ เพียงแค่เวลาใครขึ้นปั๊บแล้วพยายามปิดให้เร็ว เดี๋ยวคนข้างหน้าเขาจะปิดหนีบมือเอา <laughs> นะครับ ถ้าเป็นในรุ่นของ แอล ดี เอ นะครับ แผงประตูนะครับ คอนโซลที่พักแขนตรงนี้นะครับ ที่วางแขนก็จะเป็นในรุ่นของอ่าผ้ากำมะหยี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีส่วนของการปรับกระจกขึ้นลงนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นตัวปรับกระจกมองข้างตัวนี้นะครับ ก็มีเป็นไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับ แต่แผงประตูตรงนี้ยังเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็จะมีที่วางขวดน้ำเป็นขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรเลย สามารถใส่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของวางแก้วน้ำมาให้ สะดวกสบายนะครับ พวงมาลัยก็ยังเป็นพลาสติกนะครับ ยังไม่ได้หุ้มหนัง ด้านบนนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ส่วนของคอนโซลกลางก็ยังเป็นพลาสติกนะครับ ขนาดจอตรงนี้นะครับ จะเป็นขนาดจอ เจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay นะครับ หรือว่า Android Auto สามารถเชื่อมได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มาดูตรงเกียร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์หก สปีดนะครับ แล้วเบาะนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เป็นเบาะ Coolmax นะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ เห็นไหม แต่ว่าสวยนะ รูปทรงแบบว่าปรับเรียว โอบกอดกระชับแน่นนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ เบาะก็จะสามารถปรับเลื่อนหน้าถอยหลังได้นะครับ แล้วก็ปรับเอียง พนักพิงได้นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับตัวเริ่มต้นในตัวยกสูงนะครับ เป็นในรุ่นของเกรด แอล ดี เอ นะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับ กระจกด้านหลังไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้เรียบร้อยนะครับ กระจกด้านหลังตัวนี้นะครับ เห็นไหมมีระบบไล่ฝ้าแล้วนะครับ ในรุ่นของตัวยกสูงเนี่ยจะมีระบบไล่ฝ้ามาให้แล้ว นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นว่าล้อนะครับ ก็จะเป็นในแบบของตัวเดียวกันนะครับ ทั้งสี่ล้อขนาดล้อจะเท่ากันหมดเลยนะครับ ก็ยางจะเป็น Bridgestone แม็กก็จะเป็นตัวเดียวกันขนาดล้อก็เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะครับ ว่า มีความสวยงามขนาดไหน โอ้โห เนี่ยครับ มีบันไดมีที่เหยียบมาให้พร้อมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คือตรงเนี้ยคือลูกค้าออกไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางเราตกแต่งใส่กระบะ liner ติดฟิล์มคิ้วกันสาดอะไรให้หมดเรียบร้อยนะครับ ตรงเนี้ยไฟท้ายก็สวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม นี่ แล้วก็ บันไดนะครับ หรือว่ากันชนท้ายจะเป็นบันไดแล้วก็เป็นกันชนท้ายพร้อมอยู่ในตัวเดียวกันนะครับเห็นไหมแล้วก็ส่วนของไฟไฟเลี้ยวไฟท้ายก็สวยงามเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับแจ่มๆเลยนะครับ แล้วก็ดูส่วนของเขาเรียกว่ามือเปิดนะครับกระบะท้ายเนี่ยครับก็จะเป็นตัวชุบโครเมียม แล้วก็มีกล้องซ่อนข้างในโอ้โหนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่ผมพามาดูนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจรุ่นแคปตัวยกสูงนะครับ ก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ว่าลดราคาเท่าไหร่มีสามารถดาวเท่าไหร่นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก สาม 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 ศูนย์ นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ดูคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หรือว่าใครสงสัยตรงไหนภายในคลิปก็สามารถทักมาหาทางช่องทาง Facebook หรือว่า YouTube หรือว่าจะโทรหาผมก็ได้ครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก สาม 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 ศูนย์ นะครับ ยินดีให้คำแนะนำและก็ยินดีให้บริการนะครับ ให้คำแนะนำผมไม่คิดเงินนะ <laughs> ไม่ต้องเกรงใจนะครับ คนไหนที่เขาอยาก สอบถามหรืออยากได้ความรู้อะไร ไม่ต้องเกรงใจทักมาหาผมได้นะครับ ถ้าผมสะดวกผมก็จะรับ แต่ถ้าผมไม่ได้รับแสดงผมไม่สะดวก แต่เดี๋ยวผมจะโทรกลับนะครับ บางทีผมอาจจะขับรถหรือว่าติดลูกค้านะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมโทรกลับอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่เห็นผมโทรมาครั้งแรกไม่รับก็มาลองโทรมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพราะว่าบางทีผมติดลูกค้ายังไงก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ